เนสเมื่อกี้เนสบิวบิวไม่ถี่
เออ
ของเนสเป็นว่า กดดิ กด กดดิ
มาเลยเรื่อย
กดแต่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยกดดิ กดดิกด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 พูดเลยอย่างเงี้ยคือให้มันจะเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเงี้ยโอ๊ยตะโกนแล้วปวดหัว
โอเคค่ะ
ๆ
เออ
ไอ้นี่ยังเหลืออีกซีนหนึ่งยากๆปะตอนจบโรแมนติกเอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวก่อน
ใช่ตอนจบ
ไอ้ฟันเหยิน ไอ้พุงน้ำฟันไอ้ขาสั้น กด กดอีกกดอีกกดอีกขึ้นขึ้นไอ้ฟันเหยินขึ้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 นได้เลย
พูดสิ
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้าย
เต็มเสียง
บิวตั้งนาน
บิวซะหน้ามืดแล้วกัน บิวซะหน้ามืด มันมาแค่ใจร้าย
บิวซะหน้ามืดเลย มันมาแค่ใจร้าย
โอ้แล้วก็ไปเลย
โอ้
โฟก็ต้องดังๆนะอย่าอย่างนี้อย่าเบาๆเออ
โอเคค่ะ โอ้
เออใจร้าย
กูบิวซะนะมึง
บิวซะหน้ามืดเลยเนี่ย มาแค่ใจร้ายเหรอ โอ้ แล้วก็ไปไฟปิด
ยังไงไบร์ทก็ต้องเสียงดังนะ <laughs> แบบเบาเบาแล้วมันไม่ตลก
ใช่
โอ้ยเมื่อกี้มันเร็วอ่ะ
เล่นไปเลย
เล่นไปเลย
เดี๋ยวไปดูนี่กูไก่ทำใครอยู่อะไม่รู้โซ่
บิวนานกว่านี้นะ
โซ อยู่กับเบล
นานกว่านี้
อ๋อเขาแยกปะ
เอาเวลามันจะ
ไม่แยก
แยกแยก
เกินไหม
เอาแยก
เอาไว้นานกว่านี้อ่ะแบบสุดๆแล้วอ่ะ
โอเค
โอเค
อ๋อ
ไปดูอาการของกันแล้วกันนะ
อย่าใช้ไปพุ่งกลับนะ นายสวนกลับมา ไอ้ขาสั้น ไอ้พุงน้ำฟันไอ้ฟันเหยินไอ้หัวเถิกไอ้หัวเถิกกดกดอีกขึ้นขึ้นอีกขึ้นไอ้ฟันเหยินขึ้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 นไอ้ฟันเหยินกดขึ้นขึ้นขึ้นได้เลย
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้าย
ใจร้าย
เออพูดเร็วหน่อย
บิวตั้งหน้ามืด ใจร้าย โอ๊ย
บิวตั้งหน้ามืด บิวซะหน้ามืด
บิวซะหน้า บิวซะหน้ามืด
อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาตบตบกันอีกทีดีขึ้นแล้วนะอ่ะแล้วก็
เออเมื่อกี้โอเคอยู่เวลา
ต้องคือเพราะว่าใจร้ายอ่ะสมมติใบพูดเขาใจร้ายใส่ครูเลยดิ
ใจร้ายอ่ะ
ใจร้าย โอ้ย กูบิวซะหน้ามืดมันมาคือมันต้องเร็วหน่อยเมื่อกี้มันอึ้งนานไปนะใจร้ายอ่ะ แล้วฮะพอบอกใจร้ายอ่ะแล้วเนทเนทแบบอึ้งนานไปแล้วมันจังหวะมันจะหน่วงเฮ้ยใจร้าย
โอเคค่ะ
ใจร้าย
ใจร้าย
โอ้โหบิวซะหน้ามืดมาแค่ใจร้ายว่ะเฮ้ย เออแล้วก็ไปเลย
โอเคค่ะ
โอเคเอาอันสุดท้าย เอ๊ะสัจเจกนี้มีอันไหนอีกไหม ที่เป็น
อื
อ่
ม
คู่กันไหนเดี๋ยว
า
อ๋อที่จะขอตะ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 เต้นรำ
พูด
อันนั้นผ่านมาแล้ว
อันนั้นได้แล้วใช่ไหม
ผ่านไปแล้ว แล้วก็ ซีนห้า อ่ะทุกคนได้เวลาชายชายแล้วคุณต้องแข่งข้ามเรื่องซ้อมเพื่อนก่อนโอเคนี่ไม่มีอะไร อ่ะฉากหกเลย ฉากหก เนสตอนนั้นอย่าเล่นเบานะไอ้ตรงที่แบบว่า อ้าวไหนวะ เอาแยกส่วนเหรอมันหลุดเหรอ
ใช่ครับ
เนสตอนตอนที่ไอ้เนี่ยอย่าเล่นเบานะตอนที่ พอแม่ลูกร้องไห้อะที่แบบไอ้แก่หน้าโง่จะไปทิ้งเอาสมบัติไปให้การกุศลแล้วฉันจะอยู่กับใครอะไรเงี้ยฉันจะไปอยู่ที่ไหนแล้วฉันก็ร้องไห้ใช่ไหมถ้าเนสแบบทำไมคุณพ่ออย่างเงี้ยจะจมเพราะว่าครูเปิดไว้ใหญ่
ค่ะ
ทำไมคุณพ่อคือยังยังเศร้าได้แต่ว่าเสียงยังต้องเต็มทำไมคุณพ่อถึงทำอย่างนี้อะไรก็ว่าไปไม่รู้ครูจำบทไม่ได้
อันนี้เล่นแบบเฟกหรือว่าไงคะ
ยังเฟกอยู่
โอเคค่ะ
อืม แล้วพระเอกล่ะครับเราจะทำไงกันดีอ่ะมองมาที่หมดทำไมเดี๋ยวสิผมเล่นไม่ได้หรอกผมแสดงไม่เป็นกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดพอเถอะค่ะหนูทำไม่ได้หนูนอย โอเคอันนี้ อ่ะอยากเล่นอะไรเล่นเลย อ่ะไป อยากเล่นอะไรเล่นเลยเมื่อกี้จริงๆมันดีมากเลยนะ เมื่อกี้มันดีมากเลยนะ เราซึ่งเราดูตรงเนี้ยเราพร้อมที่จะดุเขาแล้วนะเพราะว่า ทำไมจะมาทำตัวงี่เง่าแบบนี้นะ พร้อมนะคะ อ่ะหนูส่งมาหนูไม่ได้เกิดเป็นคนอ่อนหวานนะคะ
หนูไม่ได้เกิดเป็นคนอ่อนหวานนะคะ เอางี้ หนูไม่เล่นแล้วหนูขอถอนตัว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเนตรพี่ขอโทษพี่ขอโทษอยากเล่นอะไรเล่นเลยคือจริงๆเทปเมื่อกี้มันมันดีมากเลยนะดีนี่น้ำตาพี่ไหลเลยเห็นไหมคลอเลยเห็นไหมเนี่ย
พอเถอะพี่ หนูนอย
สวนจริงๆอันเนี้ยไม่ต้องรอให้หยุดนะสวนเลยนี่ดูสิน้ำตาพี่ไหลพอเถอะค่ะพี่เออ
โอเค พอเถอะพี่ โอเคค่ะ พอเถอะพี่ หนูเล่นไม่ได้แล้วหนูไม่เอาหนูนอย
เดินเร็วเลยตอนนี้เดินเร็วออกไปเลย ปุ๊บ
ทำไมถึงยอมอะไรง่ายๆอย่างนี้อ่ะ อย่างนี้เรียกขี้ขลาดอะดิ